อัปเดตอาการไอซ์ปรีชญาหลังพบหมดสติในห้องพัก ไอซ์ปรีชญาที่ถูกพบหมดสติในห้องพักโดยคุณแม่เป็นคนเจอหลังได้รับข้อความว่าไอซ์รักแม่ทำให้หลายคนเป็นห่วง ล่าสุดแม่ของไอซ์ได้อัปเดตว่าตอนนี้ไอซ์เนี่ยออกจากห้อง ICU แล้วอาการปลอดภัยและดีขึ้นแล้วซึ่งสาเหตุเกิดจากความเครียดไม่ได้นอนไม่ได้ทานอาหารช่วงนี้ไอซ์ต้องเจอปัญหาหลายๆเรื่องทั้งผลกระทบจากกระแสข่าวไซยาไนด์ที่ทำให้โดนแคนเซิลงาน รวมถึงมีปัญหาที่ห่างกับแฟนเมื่อเดือนที่แล้วแต่ยังไม่ได้เลิกกันและเรื่องคุณพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจมีอาการหนักขึ้นคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งตับ และสุดท้ายคุณแม่ฝากขอบคุณหลายๆกำลังใจที่ส่งให้น้องทำให้น้องมีจิตใจที่ดีขึ้นตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วอาการดีขึ้นแล้วไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้วขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง